อันนี้มันเป็นหัวหอมแดงสายพันธุ์อะไรเนี่ยทำไมหัวใหญ่ ทุกคนดูหอมแดง โอ้เอามา화장품 진짜 화장품 없어.
นะคะ ไม่ต้องคั่วก็ได้จ้า แล้วก็เซตผักของเรานะคะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ วันนี้ซอก็จะพาทุกคนนะคะ มาเก็บหอมแดงค่ะ ที่ปลูกไว้จะเก็บเอาไว้ปลูกต่อนะคะ ก็ซอมาปลูกไว้ตอนไหนไม่รู้ใช่ไหมคะ ก็ซื้อหัวหอมมาค่ะ แล้วก็เอามาลงปลูกเลยค่ะ หลุมละหนึ่งหัวนะคะ บางทีนะคะงานก็ยุ่งค่ะซอก็เลยไม่ได้มาถ่ายให้ดู เพราะว่าตอนมาปลูกนะคะ ก็เหมือนว่างปั๊บก็ ถือหัวหอมเป็นถุงนะคะ เอามาปลูกเลยค่ะ ปลูกปลูกแล้วก็เสร็จเลยเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ มันปลูกง่ายด้วยค่ะทุกคนซอก็ปลูกหลุมหนึ่งอย่างนี้นะคะ หลุมละหนึ่งหัวค่ะ หัวแค่เนี้ย แล้วมันก็แตกออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ <laughs> ทุกคนดูมันได้มาเยอะมาก อันนี้คือกำไรนะคะ นี่เราลงทุนไปหลุมละหนึ่งหัว ส่วนอันนี้คือกำไรหมดเลยค่ะ ซอนะคะ ก็จะเก็บแล้วไปตากแดดไว้ แล้วก็จะเอาไว้ปลูกต่อค่ะ แต่จะไม่ขายนะคะ ไม่ขายหัวมัน จะเอาไว้ปลูกเอา รอบหน้าถึงจะขายค่ะ ซอจะเอาไปปลูกแล้วก็มาเอาดอกมันค่ะ นี่ค่ะ ปลูกเอาดอกหอม เดี๋ยวเราเก็บเสร็จซอก็จะพาไปทำอาหารกินนะคะ เดี๋ยวก่อนนึกก่อนว่าจะทำอะไรกินดี ดูกอนนี้ว่าจะทำกำไรให้เราได้กี่หัวนะคะ โอ้เยอะเลย ถอนหญ้าไปด้วยจ้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าอุ้ย สามเก้าสิบสองกอนี้สิบสองหัวค่ะ โอ้โห เยอะค่ะ อันนี้สวย กอนี้กอนี้ห้าหัวค่ะ แต่หัวใหญ่ ทุกคนดูหอมแดง หัวใหญ่ โอ้โห อันนี้ <laughs> อันนี้ไม่รู้จะดกไปไหนนะคะ ทุกคนดู อันนี้เนี่ยกำไรเยอะมากเราปลูกหัวเดียวดู ดูมันให้กำไรกำไรกี่หัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่กำไรยี่สิบสี่หัวค่ะ นี่ค่ะ มีแต่หัวดกๆนะคะ ดกด้วยใหญ่ด้วยค่ะ หอมชงยี่พอ พ่อปู่บอกว่านี่มันเป็นหัวหอมแดงสายพันธุ์อะไรเนี่ยทำไมมันน่ากินจังพ่อบอก ปกติของเกาหลีจะเป็นหัวเล็กๆค่ะเท่านิ้วโป้งแล้วก็แข็งๆนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยเป็นสีม่วงจะเป็นสีขาวๆค่ะ หอมแดงเกาหลีอะ 오빠 쌍둥이 알아? 여보 쌍둥이 봤어요? 쌍둥이.
뭐?
쌍둥이. 세연 엄마 쌍둥이. โอ้ร้อน
엄청 더워.
어, 엄마 화장품 이따 화장품 없어.
<laughs> 그래도 예뻐, 서연.
บอกแม่ว่าอย่าลูบแรงเดี๋ยวเครื่องสำอางหลุด
음, 서연 엄청 예뻐.
พอทาครีมกันแดดค่ะ พอทาหนามากเวลาออกไป ที่สวนผักนะคะ ก็จะโปะๆค่ะ กันแดด เดี๋ยวไปเก็บไอ้นี่ต่อค่ะ ราสเบอร์รี่ เฮ้ย ไม่ใช่ บลูบลูเบอร์รี่ค่ะ ลูกสีดำ บลูเบอร์รี่ค่ะ เอามาปลูกเมื่อปีที่แล้ว เพราะว่าเพื่อนแม่ย่าให้ต้นมาค่ะ แกแบบว่าเพื่อนแม่ย่าย้ายบ้านนะคะ ย้ายบ้านไปอยู่อีกที่นึง ก็เลยให้มาสองต้นค่ะ ปลูกปีที่แล้วก็ได้กินแล้วค่ะ เก็บไปเก็บมาน่าจะได้เยอะนะคะเนี่ย ว้าว สวยจริงๆเลยค่ะ สวยไหมทุกคน
아,
맛있어요, 엄마?
음, 맛있어. 아이고, 이거 봐. 음, 맛있다. 아,
그래서
고마워요.
땀 엄청 흘려.
원래 이렇게 땀 흘리면서 사는 거예요. 고마워. 아이고. <laughs> 아이고, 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 래기. <laughs>
โอเค
음, 고마워요.
대화 안 먹어?
맛있어. 음.
딸기 맛 난다.
한국 사람 어떻게 먹어요?
그냥 먹 음.
이렇 게 어 그냥 먹어? อร่อยมากเลยค่ะ หวานค่ะ สาวๆชอบค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนผักรวมจ้า มีเยอะมากนะคะ มีขึ้นช่าย มีโหระพา มีผักบุ้ง ผักสลัดค่ะ แล้วก็มีหญ้านะคะ เอาหญ้าออกก่อน หญ้านี่ก็งงมากเลยค่ะ ถอนทุกปีเลยนะคะ หญ้าแล้วก็ถอนตลอด แต่มันก็ขึ้นมาตลอดค่ะ ไม่รู้มันเมล็ดมันมาจากไหนนะคะ ไม่เคยปล่อยให้หญ้ามีดอกเลยนะคะ ถ้ามันมีดอกใช่ไหมคะ เมล็ดมันก็จะร่วงแล้วมันก็จะเกิดเยอะกว่าเดิม พอมันเริ่มงอกขึ้นมาเป็นหญ้านะคะ ยังไม่ทันได้มีดอก พวกเราก็มาถอนก่อนตลอดเลยค่ะ ถอนตลอด แต่มันก็เกิดตลอดเหมือนกันค่ะ พอถอนออกแล้วบางเลย มันคือหญ้า
아, 팝콘 좋네.
เอออย่างนี้ผักบุ้งชุนเน่
ปลูกหอมแดงเสร็จแล้วเราถอนมาเราอยากจะเก็บไว้กินให้นานๆนะคะ เราก็ต้องตากแห้งแบบนี้ทั้งใบโดยไม่ต้องล้างน้ำนะคะ พอมันแห้งสนิทนะคะ เราค่อยดึงใบพวกต้นหอมออกค่ะ ห้ามตัดใบแล้วนำหัวหอมไปตากแดดนะคะ ไม่นั้นหัวหอมเราจะเน่าจะมีพวกหนอนเข้าไปเจาะกินข้างในค่ะ
또 얼마 안 해. 괜찮아?
아빠, 나 이거 왜 안 보여, 자기? 빨리 와봐. 빨리 와봐.
아니요, 아니요.
ที่เรากินกันที่เมืองไทยค่ะ ที่เป็นขนมแผ่นสลายค่ะ นี่แหละ แม่จะเอาไปทำนะคะ แต่ว่าคนเกาหลีเขาจะทำเอาไปย่างไฟ แล้วก็เอามาห่อข้าวค่ะ เดี๋ยวเราเข้าครัวนะคะ แล้วก็ไปทำยำแหนมกินกันนะคะ ไปเข้าครัวกันค่ะ ข้าวสามร้อยกรัมนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ใบมะกรูดหนึ่งใบค่ะ พริกแกงเผ็ดนะคะ สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาค่ะ ล้างมือแล้วนะคะ เราทำกินเองนะ คราวนี้เราก็จะมาปั้นเป็นก้อนค่ะ แป้งสี่ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า คน เรียบร้อยค่ะ หอมแดงจ้า ต้นหอมผักชี พริกแห้งทอด ถั่วลิสงทอด ขิงซอย น้ำมะนาว หมูบด หนังหมูนะคะ หั่นเรียบร้อย แหนม พริกป่น ผงชูรส น้ำปลา น้ำตาลเคี่ยว ข้าวทอดค่ะ เราก็จะใส่ข้าวทอดนะคะ สามก้อนค่ะ ใครชอบขนาดไหนก็ใส่เลยนะคะ หนังหมูค่ะ หมูสับ แหนมค่ะ ขิง ผงชูรสนิดหน่อย น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลเคี่ยวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะ พริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ ชิมรสเลยจ้า ขาดเหลืออะไรแล้วก็ใส่เพิ่มเลยนะคะ ชอบรสไหน หอมแดงค่ะ ถั่วลิสง พริกแห้งทอดกรอบ ผักชี ต้นหอม ใส่หมดเลย เรียบร้อยค่ะ ยำแหนม อร่อยอร่อยค่ะ เสร็จแล้วจ้า สีจะเปลี่ยนนิดนึงนะคะ เพราะว่าซอนะเอาไปคั่วค่ะ แหนมมันไม่สุกนะคะ พี่ชินไม่อยากให้กินดิบ ก็เลยเอาไปคั่วค่ะ เอาไปคั่วหมดเลย แล้วก็ใส่หนังหมูเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าใครทำตามสูตรของซอกินเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องคั่วก็ได้จ้า แล้วก็เซตผักของเรานะคะ นี่เลยจ้า ผักมีมะเขือด้วยนะคะ เป็นการกินที่อยากอยากกินอะไรก็เอาใส่เลยค่ะ ซอมีมะเขือ แล้วก็มีมะเขือเทศ ผักแพรว อ่า แล้วก็สะระแหน่สลัดนะคะ อันนี้ซอลืมชื่อแล้วค่ะ แล้วก็มีใบแกนิบของแม่ย่านะคะ ส่วนใบชะพูหมดค่ะ ในร้านค้าไม่มีขายนะคะ ขาดตลาดจ้า
살라리.
ค่ะ แล้วก็ตักใส่เลยจ้ะ แล้วก็ใส่
아빠도 이거 안 드셔봐?
มาอีกอ่ะ
응, 응, 다
ใส่เลย
아빠 공부 하나?
<laughs> 하얀 볶음 했어요.
공부.
어, 볶아야 돼.
제주 껍데기도 들어갔어.
응,
음.
응, 맛있어.
음.
맛있어? 어, 향 있어서 못 먹을 줄 알았 어.
응.
음.
음.
음. 맛있어.
서현이 어디서 살아? 가지고추.
음. 가지고พริกค่ะ อันนี้ไม่ค่อยเผ็ด เราใส่พริกแห้งค่ะ อืม
고추?
음, 이거
음, 맛있어.
음, 이거 사람 이렇게 다 따로
맵지도 않 고.
응,
딱
응,
이거 다 따로 다 인 다 따로 다 인 저기
응. 이해하라.
음, 우리 거
응.
이름이 뭐예요?
이거?
차루 우리 채루
채, 채, 체리, 체리.
체리 차루 우리 아 빠 지금
응. 이것도 빨개?
어.
어
응. 그냥 금방 크는데.
음
금방 풀어서. 근데 제가 그 성질이
엄마?
그래, 빨리.
사람
응,
이거 잖아.
มีใจที่เหรอ
응, 빨리. <laughs> 사람 다 그래. 똑같아.
아빠 저 잘 드시네.
고추?
청국장.
음. 아빠 몸에 좋은 걸 좀 잘 받아. 나는 안 먹는데.
아, 언니, 언니, 언니 선물?
음. 이게 너무 맛있어.
짠.
이건 뭐요?
이거.
이건
어, 그거 먹어봐. 맛있어.
밥 튀김이야.
밥 튀긴 거. 그것도 되게 맛있어. 고소해.
밥을 튀겼어.
먹어봐.
아니. 이거를 그
나도 한번 먹어.
น้ำจิ้มแจ่วโจ๊กกินอร่อยผมกิน
응, 응. 이거 도시락 그냥 이렇게 싸갖고 가도 맛있겠어.
음.
사연 사연 이 어, 사 연
그 뭐가 묻었지?
사연 이야기 여러분 이야기 바로
아,
วันนี้นะคะ
วันนี้นะคะ
นี่นะคะ
ก็จะมา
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 ขอตัว
ขอตัว
ตัว
ลาไปก่อน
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 ไว้เจอกันใหม่
ไว้เจอกันใหม
ไว้เจอกันใหม่
ค่ลิปหน้า
คลิปหน้า
คลิปหน้า
นะคะ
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 สวัสดีค่ะ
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 บ๊ายบาย
บ๊ายบาย